Diy Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำ สร้อยข้อมือลายหางงูชี้ฟ้ากันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้จริงๆแล้วเป็นลายเดียวกันทั้งหมดเลย นะคะ เพียงแต่ว่าอันนี้เราจะดึงไม่ให้มันยืด เพราะว่ายืดแล้วมันจะเป็นห่างๆแบบนี้มันจะไม่ค่อยสวยเนาะ เอาเป็นชิดๆแบบนี้จะสวยกว่านะคะ เส้นนี้ใช้โดนัท smaller size ทำนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้โดนัทขนาดเอ่อขนาดมาตรฐานทำนะคะ แล้วเดี๋ยวดูว่ามันขนาดต่างกันขนาดไหนนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ หนึ่งก็คือรางเครื่องมือ รางเครื่องมือนะคะ เราจะใช้ทั้งรางเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้แค่ เพราะจริงๆเราจะใช้แค่แท่นเดียว โอเค อืม หรือว่าจะใช้แค่ หนึ่งอันแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะเราจะใช้แค่สองช่องนี้แค่นั้นนะคะ โอเค แล้วก็ โดนัทค่ะ ใช้ฮุกนะคะ แล้วก็ใช้โดนัทค่ะ โดนัทขนาดมาตรฐานนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าขนาดมันต่างกันขนาดไหนนะคะ อันนี้คือตัว smaller size อันนี้คือตัวไซส์มาตรฐาน นะคะ เห็นไหมเห็นชัดอยู่เนอะว่ามันต่างกัน นะคะ ลองดูไซส์ smaller size จะใส่เข้าไปในนี้เกือบจะได้เลย นะคะ ค่อยๆดู เนื้อต่างกันเนาะ โอเค วันนี้จะลองทำเป็นไซส์มาตรฐานค่ะ และสุดท้ายคือ S clip ค่ะ โอเค เริ่ม เริ่มนะคะ สัญลักษณ์ DIY Loom นะคะ อยู่ด้านนี้ เราหันออกทางขวาแบบนี้นะคะ เพราะเวลาควัก เราจะได้ควักทางนี้ง่ายๆนะคะ โอเค เริ่มเหมือนลายหางงูปกติค่ะ เริ่มเหมือนลายหางงูปกติคือ เส้นที่หนึ่งเป็นเลขแปด นะคะ เส้นเดียวเท่านั้นนะคะ เส้นถัดไปก็วางลงไปได้เลย วางซ้อนลงไป แล้วก็เส้นถัดไปเลยค่ะ วางซ้อนลงไปได้เลย คือลายหางงูเลยค่ะ วิธีการทำเหมือนลายหางงูทุกอย่าง นะคะ แล้วก็ เอาเส้นสุดท้ายขึ้นมา ควักเส้นล่างสุดขึ้นมานะคะ โอเค ใส่เส้นถัดไป ใส่บนสุดนะคะ ควักเส้นล่างสุดทางขวา ควักเส้นล่างสุดทางซ้ายขึ้นมานะคะ ปกติเหมือนลายหางงูนะคะ ใส่สีถัดไป สีก็แล้วแต่เรานะคะ จะใส่สีอะไรก็ได้ เรื่องเรื่องการใช้สีก็คือแล้วแต่น้องๆเลย โอเค พอได้ประมาณสัก สามสี่ เส้นแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ เราก็ค่อยๆค่ะ ค่อยๆล้วงขึ้นไป ค่อยๆล้วงเข้าไปในนี้เห็นไหมคะ ล้วงเข้าไปเพื่อเกี่ยวเส้นล่างสุดที่เราใส่ไปขึ้นมาก็คือเส้นสีชมพู อืม เกี่ยวให้มันชี้ขึ้นมาค่ะ เนี่ยแล้วก็ล็อกไว้ โอเค ชี้แล้ว อ่ะ แล้วก็ใส่สีถัดไปค่ะ ฟ้าแล้วก็ส้มค่ะ เกี่ยวขึ้นมา โอเค เห็นไหม มันจะพลิกขึ้นมาแล้ว ใส่สีถัดไป เกี่ยวเส้นล่างสุดขึ้นมา อือฮึ นี่ โอเค ใส่สีถัดไป มาเปลี่ยนเส้นค่ะ เกี่ยวเส้นล่างสุดขึ้นมา แล้วก็คอยดึงให้หางงูบัญชีขึ้นฟ้าขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นะคะ อืม สีม่วง อือฮึ แค่นี้เลยค่ะ ใส่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยดึงให้มันชี้ขึ้นฟ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำจนได้ความยาวตามที่เราต้องการค่ะ พอมันยาวแล้วเนี่ยเราก็สวมเข้าไป อาจจะสวมยากนิดนึง เราก็ต้องสวมเข้าไปที่งูนะคะ สวมเข้าไปที่หางงู เนาะ ควักเส้นล่างสุดขึ้นมา แล้วก็คอยดึงให้เขาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ ใส่ที่ยอดหางมันเนาะ แล้วก็ใส่ค่อยๆใส่ลงมาค่ะ ควักขึ้น ทำไปสักห้าทีแล้วค่อยดึงขึ้นมาทีหนึ่งก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ จับไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ค่อยๆดึงขึ้นมา ปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องดึงแรงนะคะ ถ้าดึงแรงมันจะยืดเป็นยืดๆแบบนี้มันจะไม่ค่อยสวยนะคะ ดึงเบาๆก็พอ โอเค ถ้าได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้ว สะดวกดีนะคะ แท่นมันก็พกพาไปไหนได้เนาะ โอเคสมมุติว่าเราพอแล้วนะคะ เราก็เก็บค่ะ เก็บให้เหลือแค่เส้นเดียวเท่านั้นที่อยู่บนพินนะคะ เก็บเส้นล่างสุดขึ้นมา แล้วก็ใส่ เอส คลิป ค่ะ เอาสี สีม่วงดีกว่า โอเค นะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่นะคะ โอเค อือฮึ โดนัทจะเส้นใหญ่นิดนึงค่อยๆใส่ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบดูนะคะ ระหว่างตัวอ้าวหายไปไหนอ่าโอเค ระหว่างตัว smaller size กับตัวไซส์มาตรฐานของ DIY Loom นะคะ ก็เลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการค่ะว่าเราอยากจะได้เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ อืม ดูขนาด เห็นไหมคะ ต่างไหมต่างอยู่เนาะ อือฮึ นะคะ โอเค อ่า น่ารักมากๆค่ะลายนี้ เก๋มาก ง่ายมาก แล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ ทำง่ายๆ แค่เราเลือกสีให้สวยๆ ก็มีสร้อยข้อมือลายเก๋ๆที่ไม่ซ้ำใครแล้ว ค่ะ ลายหางงูชี้ฟ้านะคะ